Brianna.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
Brianna's Secret Club ค่ะ
อ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูแมคโดนัลล์ที่อเมริกากันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเราจะมาดูกันนะคะว่าแมคโดนัลล์ที่อเมริกาเนี่ยจะแตกต่างจากแมคโดนัลล์ที่เมืองไทยยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วครับโอเค
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไป โอ้โห ที่นี่นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกที่จะสั่งอาหารนะคะสองแบบใช่ไหมบรี
ใช่ค่ะ
ทางเลือกที่หนึ่งก็คือเป็นแบบเลือกสั่งอาหารจาก kiosk แบบนี้นะคะเขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกสามารถสั่งได้เองเลยนะคะหรือเราจะไปที่เคาน์เตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเอ่อทางเลือกที่สองไปสั่งอาหารกับเอ่อพนักงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เราอยากสั่งแบบไหนกันคะ
อื
แบบ kiosk ไหม
ม kiosk ดีกว่าค่ะเพราะว่า
อ่าเพราะว่าที่เมืองไทยไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
สกายแล้วบอกว่ามีแต่ว่า
แต่ว่ามัน
มีน้อยใช่ไหมมีน้อยอืม
ใช่ครับน้อย
นี่ค่ะ
โอเค
Happy Meal ของโปรดของเด็กๆ
ใช่ครับ
โอเค
เลยนี่ตรงนี้จะเป็นของเล่นแต่เรายังไม่โชว์ เรายังไม่โชว์ เรายังไม่โชว์
ตัวนี้สิเป็นเป็นซอส
โอ้ เราเลือกซอสได้
ซอสบาร์บีคิว
คือเราเลือกซอสได้หลายอย่าง
ใช่ค่ะ
อุ้ยเราเลือกของเล่นตามที่เราอยาก
อ่า
ใช
ได้ได้
ใช่
่
เลยนะคะ ตรงนี้
yes
What's under three toys?
เดี๋ยวเราจะให้ Daddy กับบรีแล้วก็สกายเลอร์นะคะ
น้ำหรือ
เลือกนะคะว่าจะสั่งอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวให้เพื่อนๆดูใช่ไหมบรี
ใช่ค่ะ ตอนนี้เซอร์ไพรส์ห้ามห้ามดูห้ามดูค่ะ
ห้ามดูห้ามดูห้ามดู นี่เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูข้างในนะคะ ก็คล้ายๆกับเมืองไทยเนาะบรีเนาะ
ใช่ค่ะ
มีที่นั่งรับประทานได้
แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยชอบอ่านั่งนะคะ เขาจะแบบว่า grab and go
เออ แบบว่าสั่งแล้วไปกินที่บ้าน
ใช่
เออ ไม่มีคนนั่งจริงด้วยเนาะพี่เนาะ
ไม่มีคนนั่งเลย
หรือว่าวันนี้แบบพิเศษ เพราะว่าวันนี้เป็น Black Friday คนเขา
อ๋อแล้วทุกคน
คนเขาไปช้อปปิ้งกันเปล่า
ใช่
เออ พาเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ค่ะบรีหุยบรี นี่
โอ้
ที่แมคโดนัลด์ที่อเมริกามี playground ด้วย นี่
โอ้ แต่แม่คะอันนี้บอกว่า
เป็น
our play place is currently closed
โอ้ มันปิดค่ะ คือถ้าไม่ติดโควิดนี่เราไปเล่นกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือปกติ มัมมี่พวกพ่อพ่อแม่แม่ก็นั่งนั่งรอกันตรงนี้แล้วก็ให้เด็กๆเข้าไปเล่นนะคะ
นั่งตรงนี้
โอ้ยเสียดายอ่ะ
รอค่ะ
ดูดิ
โอ้อยากเลยไปเล่น
โอ้เป็น playground เป็น indoor playground นะคะ
ใช่ ดูสนุกมากเลยค่ะ
อืม โอ้ นี่เป็น kiosk อีกอันหนึ่งนะคะ โอ้ มีหลายตัวเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ นี่ ที่อเมริกานะคะ มีเมนูแบบ 1 เหรียญ2เหรียญ3เหรียญสำหรับแบบคนที่อยากจะประหยัดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เออดีอ่ะ ว้าว ที่นี่นะคะเขาก็มีเครื่องดื่มหลายชนิดเลยนะคะ ให้เราเลือกกันนะคะ ว้าว โอ้เค้กขนมก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ
ผมอยากสั่ง Apple and Holiday Pie ครับ
โอเค
ไม่ครับ ดูสิ
ไหมคะ
Chicken Nugget 40ชิ้นครับ
สี่สิบชิ้น สั่งไปให้เด็กกี่คนเนี่ยโอ้โหเยอะมาก มาแล้วค่ะ อ่า เด็กๆทานอาหารกันเลยค่ะ ไม่ใช่
เออ
นี่คืออะไรคะ daddy
เดี๋ยวเขาจะมาส่งอาหารครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้เราสั่งอาหารที่ kiosk แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เขาก็จะมาส่งตามหมายเลขนี้นะคะ หิวกันหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
อ่ารอแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเลยในร้านนี้ <laughs> โต๊ะว่างมากค่ะ มีแต่เรานะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเติมน้ำอัดลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะมาเลือกกันใช่ไหมคะที่นี่มีหลายรสเลยนะ
มีหลายรสเลยค่ะ
มีทั้งโค้ก Dr Pepper แฟนตา Hi-C อู้เยอะไปหมดเลยค่ะ
โอ้
อ่ะ มีเลือกเลยค่ะ
นี่ค่ะ
แล้ว daddy บอกว่าที่นี่นะคะ refill ค่ะ ดื่มได้ไม่อั้นเด็กๆอ่า
ไม่อั้นเลยค่ะรสอะไรก็ได้นะคะ
นี่เราเลยสั่งแก้วเดียว <laughs> ฝั่งนี้ก็มีนะคะ
เดี๋ยวเราเอา Dr Pepper ค่ะ
นี่ โอเค Dr Pepper นะคะ นี่บีเราดื่มเสร็จแล้วเราจะกลายเป็นด็อกเตอร์ไหมคะ
อืม
Dr Pepper
Dr Pepper ถ้าดื่มไปเป็นด็อกเตอร์
นี่ค่ะ
ตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้วค่ะเพื่อน
อ่าเรามาดูกันค่ะ เราสั่งหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น Dr Pepper ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
แล้วก็เฟรนช์ฟรายอันนี้เป็นพายนะคะ และอันนี้คือ Happy Meal ค่ะ
ของสกายเลอ
เย้
ร์
แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์นะคะ
ใช่ครับสำหรับ Daddy
ของ Daddy บรีแล้วก็ mommy นะคะ แล้วก็ที่พิเศษมากเลย อันนี้คือ milk milkshake ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่เมืองไทยมีไหมคะ Daddy
ไม่มีครับ
ไม่มี โอเค
แต่อร่อย
อร่อย อ่า อันนี้ อันนี้ขนาดธรรมดาใช่ไหม
อันนี้ขนาดเอ่อเหมือนที่เมืองไทยค่ะ
เป็น double อะไรนะ double เบอร์เกอร์
เป็น double เบอร์เกอร์ค่ะ
อ่า พี่บีสั่งเหมือนของที่เมืองไทยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้ค่ะ ของ Daddy oh my god ทำไมมันใหญ่ต่างกันอย่างนี้
อันนี้เป็น quarter pounder อันนี้ใหญ่กว่า
ว้าวใหญ่กว่าเยอะมากเลย
อันนี้ครับ
Daddy Daddy ลองเอาออกมาให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะคะ อันนี้เป็นขนาดปกติที่เมืองไทยใช่ไหมบรี
ใช
ใช่ค่ะ
ส่วนอัน่ นี้เป็นขนาดแบบพิเศษที่เราสั่งมา ชิ้นใหญ่มาก เพราะว่าฝรั่งนะคะเขาไม่อิ่มเขาต้อง
ไม่อิ่ม
ชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมราคาเท่าไหร่คะ
อ๋อ
Daddy อันนี้จำได้ไหม
อืม สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วชิ้นนี้ล่ะคะ
อืม
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทโอเคแล้วก็อันนี้เป็นของมัมมี่นะคะ
ใช่ครับ
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ Daddy
อันนี้เป็นเมนูพิเศษเป็น McRib
พิเศษ McRib ใช่ไหมเป็นกระดูก
ใช่ ไม่เป็นเมนูธรรมดา
เออ นี่พิเศษนะคะ
ใช่
ส่วนตรงนี้ค่ะ คนนี้เขาตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาจะได้มาลองกิน Happy Meal ที่อเมริกาอ่ะเรายังไม่โชว์เพื่อนๆว่าเราได้ของเล่นอะไรนะ ข้างในมีอะไรบ้างสกายเลอร์โชว์เพื่อนๆหน่อยอุ้ยจิ๋วน่ารักจังเลยอะ
โอ้ chicken nugget แล้วก็ fry
อ๋อสกายเลอร์เลือก chicken nugget นะคะ คือที่นี่เขาอ่าเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าข้างในอยากเป็นอะไร อยากอยากจะทานอะไรนะคะ
ใช่
ก็จะมีเฟรนช์ฟรายมี chicken nugget นะคะ แล้วก็ของเล่น แต่เดี๋ยวเรายังไม่เพื่อนๆดูเรายังไม่แกะอ่ะให้เด็กๆทานกันเลยค่ะ
อื
อร่อยไหมได้ดิ
ม
อร่อย
แมคโดนัลด์ที่อเมริกาชิ้นเบ้อเร่อ
อื ม
อ
เลย ของบี
ืม
เหมือนหรือต่างจากของที่เมืองไทยยังไงคะ
อาจจะอร่อยกว่า
อร่อยกว่า แน่นอนเพราะว่าฝรั่งทำอาหารฝรั่งก็ต้องอร่อยกว่านะอ่า
อือหือ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ทานเสร็จแล้วเราค่อยทานพายกัน ส่วนตรงนี้ของแม่พึ่งค่ะ เผ็ดไหม Daddy อันนี้
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหมอ๋อ
อืมบาร์บีคิว
เดี๋ยวแม่พึ่งค่อยลองทานนะคะบาร์บีคิวสกายเลอร์คะเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
อร่อยเท่าที่เมืองไทยไหมหรืออร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า อืมอาจจะเพราะหิวด้วยเปล่า อันนี้นะคะเป็น chicken nugget นะคะ ก็คล้ายๆกันนะ จริงๆแม่พึ่งว่ามันก็คล้ายๆกันนะคะ เด็กๆเนาะเพียงแต่ว่าที่ต่างนะที่เห็นว่าต่างก็คือขนาดของเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัลด์ที่เนี่ย
อือหือ ใช่
เราสามารถสั่งแบบ upsize ก็คือแบบใหญ่ได้
ใช
อันนี้ในราคา
่
250 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่พึ่งจะลองทาน อันนี้นะคะ เมนูนี้นะอ่ะบรีหนูลองลองดื่มอ่า
อืม
อันนี้เป็นรสอะไร Daddy
อืม
chocolate milkshake ปะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ช็อกโกแลตมิลเชคสตรอเบอรี่หมด
อื ม
อ
สตรอเบอรี่หมืดอืมอร่อยไหมคะ
ม อร่อยมาก
มากเลยอันนี้ที่ที่เมืองไทยไม่น่าจะมีนะแม่พึ่งก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวแม่พึ่งนะคะ ก็จะลองทาน McRib นะคะนี่ค่ะ Daddy บอกว่าเมนูนี้นะคะเป็นเมนูพิเศษมากๆเลย เขาจะทำมาคือไม่ได้บ่อยนะคะ อยู่ที่ราคาหมูใช่ไหม Daddy อ่ะเดี๋ยวแม่พึ่งเปิดให้ดูด้านใน
โอ
นี่ค่ะ
้
อ่าจะลองทานแล้วค่ะ ไม่เคยทานเลยนะคะ เมนูนี้ อืม อืม อร่อยบรี
อืม
อืม แปลกดีค่ะ เขาบอกว่าคนที่ทานเมนูนี้นะ มีอยู่สองอย่าง ไม่เกลียดก็รัก <laughs> อ่าแปลกดีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ Daddy กับบีลองเหมือนกันนะคะ
โอเค
ลองดูค่ะ Daddy
อืมอืม
อร่อยไหม
อร่อย
อ่า Daddy บอกว่านี่เป็นเมนูเมนูเดียวเลยนะคะที่เป็นหมู เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยที่แมคโดนัลล์นะคะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเสิร์ฟเฉพาะเนื้อใช่ไหมเบ
เนื้อ
อืม
ใช่ค่ะ
เนื้ออ่าไก่แล้วก็ปลาแต่
อ่า
ไม่ได้ขายอ่า
หมู
หมู
อ๋อ ขายแค่เนื้อไก่ปลาแค่นั้น
อืม
โอ้แสดงว่านี้พิเศษมากๆ แม่เพิ่งชอบนะ แม่เพิ่งว่าอร่อยเลยแหละ เดี๋ยวเรามาดูสกายเลอร์กันบ้าง โอ้โห หันมาอีกทีเฟรนช์ฟรายก็จะหมด ทุกอย่างใกล้หมดแล้ว
เอ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมบี อยากจะเปิดของเล่นเล่นแล้วค่ะ
อืม
อยากจะดูแล้วว่าของเล่นคืออะไรนะคะ
หนูก็เสร็จแล้วนะคะ
เอ้าหนูก็กินเสร็จแล้ว ไวมากเลยลูก เดี๋ยวบรีนะคะ จะลองทานเมนูนี้นะ เมนูที่เขาบอกว่าเป็นเมนูหมู เมนูพิเศษเลย มีแตงกวาดองที่บรีชอบด้วยนะคะ โอ้โหทิชชู่ทิชชู่อื
อืม
ม อร่อยไม่อร่อย feedback มาได้เลยนะคะ
อืม
เป็นไงคะ
อืม
หืม
อืม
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 อืมอืมเป็นยังไง
อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก เพราะว่าเขาจะต้องให้ลิ้นเขารับรสก่อนนะคะเขาถึงจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ
อืม อร่อยค่ะ เหมือน ชอบบาร์บีคิวซอส หนูเป็นคนที่ชอบบาร์บีคิวซอสมาก แล้วอันนี้มีเยอะ
เผ็ดไหม
ไม่ค่อยเผ็ดค่ะ
อืม ไม่เผ็ดนะ
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยมาก อืม
มันเละนิดนึงแต่ว่าอร่อย เดี๋ยวนะมันเละเหรอ
อืม อร่อยจริงๆเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ อืม
ตอนนี้เป็น uh, double quarter pounder มีเนื้อเยอะ แล้วก็เบคอนมีมะเขือเทศ แล้วก็
อืม
ผักสลัด and how you say smoky
smoky
smoky <laughs> smoky อร่อย อร่อย
อืม
อื
อืม
ชิ้นใหญ่มากเลย
ม
อืม
เมื่อกี้นะคะ บรีบอกว่าไม่อิ่มใช่ไหม
ไม่อิ่มค่ะ
เลยสั่ง chicken nugget มาเพิ่มนะคะ แล้วก็เขาก็มีบาร์บีคิวซอสมาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ อือหือ
เป็นไงบ้าง chicken nugget ที่นี่
อื มอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
คิดว่าหนู หนูไม่ได้ไม่เอ่ม
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม หนูแค่หิวค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงคะ มันเหมือนกันเลย นี่ upsize เฟรนช์ฟรายเขาเยอะมากเลยนะ
น้ำลายเยอะมาก
แล้วก็หันมาอีกที Daddy กินหมดแล้วอะ
โอ้โห
เออ แล้วก็ Daddy สั่งเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เป็นเมนู อะไรเกี่ยวกับอะไรที่เผ็ดเผ็ดๆใช่ไหม Daddy เราเปิดให้ดูนะคะ เมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ Daddy
Spicy crispy chicken sandwich ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ชื่อยาวมาก ก็คือไก่กรอบแบบเผ็ดนั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเผ็ดจริงหรือเปล่า
อืม
เผ็ดไหมคะ
อืมเผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยแม่เพิ่งว่าแล้ว
โอ้โห
เวลาฝรั่งเขาบอกว่าอะไรเผ็ดนะ
อืม
คือสำหรับเราคือไม่เผ็ดอะ
คือเหมือนอ่าพริกไทยแค่นิดนึง
เออ นิดนึงนิดนึง แล้วกรอบไหมคะ daddy
กรอบมากเลย
จริงมากกรอบมากเลย อืม daddy กินสองอย่างเลยนะคะสกายแล้วสั่งอะไรเพิ่มมาครับ
อืม อืมอร่อย
ผมสั่งชีสเบอร์เกอร์ครับ
อืม อ่ะลองครับ
อืม
อร่อยไหมครับ
อืม อร่อยครับ
อืม ไหนลองเปิดซิสกายเลอร์มีอะไรข้างใน มีชีสแล้วก็มี
มี
ketchup แล้วก็มีเนื้อใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ คนที่รอว่าสกายเลอร์ได้ของเล่นอะไรรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกันตอนท้ายนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทานพายกันแล้วค่ะ มี 2 อย่างนะคะ เป็นแอปเปิลพายแล้วก็อันนี้จะเป็น Secret ค่ะ จะเป็นพายแบบ special ตาม holiday ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ เลือกเลยค่ะแอปเปิลพายอู้
โอ้ไหมครับ
โอ
หน้าหน้าตาน่าทานมากสกายเลอร์ลองเลยครับ
้ นี่นะคะ
อืม
ขอให้ไม่ได้เป็นไพแอปเปิลค่ะ
เป็นค่ะ มันคือเขียนไว้แล้วค่ะว่าเป็นแอปเปิลพายค่ะ
อ๋อ
อ่า ลองทานค่ะ สกายเลอร์อร่อยไหม
อืม อร่อยครับ
อืม อร่อยครับอ่ะ พี่บีล่ะคะ เดี๋ยว อร่อยก็บอกอร่อย ไม่อร่อยก็บอกอร่อย เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมอ่า
อืม
อืม เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่เท่าของ grandmom แต่ว่า
อ๋อกรอยมัมทำอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังอร่อย
อ่า
อืม
อันนี้มันเป็นไส้อะไรอะข้างในอะแม่อยากรู้
อ๋อไม่รู้ มันน่าจะเป็นคัสตาร์ด
น่าจะเป็นคัสเติร์ด yeah
อ๋อจริง เออ ทุกคนทุกคนรู้จักจริงไหมเวลาคนสองคนเขาพูดอะไรซ้ำกันพร้อมๆกัน เราจะพูดว่าอะไร
จริง
จริง
แล้วก็พูดไม่ได้
อ่าโอเค
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดว่าจริง
อ่า อ่า
ห้ามพูดจนกว่าใครก็ได้พูดชื่อของเขา
อ๋อโอ้เกมอะไรเด็กๆเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ จริงจริงอะไรของเขานะ อะไรครับสกายเลอร์ <laughs> เขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ โอเคสกายเลอร์อยากอยากเปิด ของเล่นให้เพื่อนๆดูยัง
ตัง
Happy Meal เชื่อว่าน้องๆหลายคนทางบ้านนะคะ ชอบ Happy Meal มาก
อืม
ได้ทั้งอาหารและได้
หนูยังชอบ Happy Meal อยู่ค่ะ
ทั้งของเล่น เมื่อกี้นะคะที่แม่เพิ่งบอกว่าตอนที่เราเลือก Happy Meal ที่ kiosk ใช่ไหมบี
ใช่ค่ะ
เราเลือกของเล่นได้แม่เพิ่งพูดผิด จริง ๆเขา
เป็นเลือกธีมค่ะ
เขาให้เลือกธีมว่าอะไร
เป็นธีมแบบว่าดิสนีย์
อ่า หรือว่าธีมธีมอย่างอื่น
ธีมใช่ค่ะธีม Marvel ธีมอ่า
ของเล่นอย่างอื่น อืม
Transformer My Little Pony
Transformer My Little Pony
อ๋อ คือเราเลือกว่าเราจะอยากได้ธีมอะไร
แต่ว่าเราเลือกของเล่นไม่ได้ค่ะ
เออ อ่ะ มันก็เลยเซอร์ไพรส์นะ คืออะไรอ่ะ
แมวจากลูก้า
อ๋อเป็นหนังชื่อว่าลูค่าค่ะ
อ๋อ อ่าไหนว่างหน่อยว่างหน่อย ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยอ่ะเด็ก
อ๋อ อันนี้ถ้าถ้าใส่หัวในน้ำแล้วก็กดอันนี้มันจะเอ่อพ่นน้ำ
ๆ อ๋อ เป็นปืนฉีดนำ
ใช
ใช่ครับ
อ๋อไม่พูดนึกว่ามันไม่มีอะไรนี่
่
ตรงนี้กดตรงนี้แล้วมันก็จะ
ใช้วันสงกรานต์
เออพ่นน้ำออกมาได้นะคะนี่ ไม่ใช่ละ
เสียงอะไร
เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของทุกคนกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับแมคโดนัลล์ที่อเมริกา ถามเด็กโตก่อน
อืม
เด็ก
ถาม
เป็น
โต
daddy กัน
เป็น McDonald's เหมือนกัน
ธรรมดา
ธรรมด
ธรรมดา
เหมือนเมือง
า
ธรรมดา
ไทยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่แตกต่างในความรู้สึก
อืม
แม่พึ่งก็ว่าอย่างนั้นนะ แล้วบรีล่ะคะ
ใช่
อาหารแตกต่างไหมในความรู้สึกบี
อ่านิดนึงอาจจะอร่อยกว่านิดนึง
นิดนึง
แต่ว่าไม่ค่อย
ตรงหมูป่ะ ตรงหมูป่ะ
ใช่ตรงตรงหมู โอ้หมูอร่อยมาก
เมนูหมูนะอืม
ใช่
แล้วสกายเลอร์ล่ะครับ
ผมคิดว่าผมจะให้ 7 out of 10 เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสกายเลอร์บอกว่าสกายเลอร์ให้เจ็ดเต็มสิบเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเขามี playground แต่ว่า
เออเขามี playground แต่ว่าทำไม
แต่ว่าไม่เปิด
แต่ว่ามันไม่เปิด
ก็เลยให้แค่เจ็ด
ใช่ครับ
โอ้เสียใจมาก
โอ้
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าอยากให้พวกเรานะคะ รีวิวร้านอาหารอะไรที่มีที่เมืองไทย แล้วก็มีที่ที่อเมริกาอีกนะคะ ก็อ่าคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะไปที่ดังกินโดนัทไหม daddy
โอ
ใช
อ่า
่
้
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปรีวิวที่ไหนอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปืนฉีดน้ำจิ๋ว